นี่ครับ ทำประกอบมอไซค์ นะครับ อันนี้รถป๊อปนะครับ มอไซค์ป๊อปนะครับ ก็นะสวัสดีทุกท่านนะครับนำพาทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ เช่นเคยครับผม หลังจากที่ไม่ได้พบปะกันมา หลายวันนะครับ หลายวันมากนะครับ ตอนนี้ก็ ถ่ายคลิป ให้ดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็ใส่ เขาเปลี่ยนเป็นสีดำครับ ลูกค้าเอาเป็นสีดำ นะครับ ฝั่งนู้นก็พ่นล้อครับนี่ ล้อเมื่อก่อนเป็นสีขาวครับ เอาเป็นสีทอง สีทองครับ เปลี่ยนเป็นสีทองครับผมนี่ ส่วนฝั่งนี้ก็ ลอกสีครับ ลอกแล้วก็ ปั่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าลอกแล้วก็ปั่นแบบไหนนะครับผม คันนี้ ลูกค้า ให้ตีราคานะครับ ก็ตีไปอยู่ที่สี่หมื่นนะครับ สี่หมื่นก็คือ ทำสีใหม่แล้วก็พร้อมกับลอกสีเก่าออกให้หมดนะครับ แล้วก็ขัด พวกนี้ก็จะไล่ลอกให้หมดครับ นี่ ตอนนี้ก็ขัดอย่างนี้ครับ ขัดให้เห็นแต่เนื้อเหล็กเลย นี่ขัดให้เห็นแต่เนื้อเหล็กนี้เลยครับ จะแฝงขัดนะครับ เอาแบบ ไม่ให้มีสีเก่าเกาะนะครับ ไม่ไม่งั้นมันจะพองตัวขึ้นมา ก็ขัดออกนะครับ ส่วนสีเดิมที่เป็น อ่าที่มันเนื้อมันยังดีนะครับ ที่เนื้อมันยังดี ที่มันสภาพเกาะยังดีอย่างเงี้ย เราก็จะ เก็บสีเดิมไว้ครับ แล้วก็จะลูบกระดาษทรายให้มันเสมอกันให้หมด ส่วนตัวไหนที่มัน รอยสีโป๊แตกอะไรแตกเราจะลอกออกให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะ เป็นสนิมเดี๋ยวก็จะปั่น ปั่นสนิมให้ เห็นแต่เนื้อเหล็กขาว หลังจากนั้นเราก็จะลงพื้นครับ ลงพื้นให้เป็นแบบนี้ครับ นี่ นี่ ลงพื้นให้เป็นสีเขียวแบบนี้ อันนี้เหลือแต่เนื้อเหล็กแล้วนะครับ อันนี้ก็จะปั่นให้หมดเลยครับ นี่ ปั่นให้หมดเลย นะครับ คันนี้เปิดราคาไปสี่หมื่นบาทครับผม สี่หมื่นบาท นะครับ พร้อมลอกสีด้วยนะครับ พวกหลังคงหลังคานี่เดี๋ยวจัดหมดนะครับ ทำหมดเลย นะครับผม อ่า คันนี้ก็ รอครับรออะไรเหมือนกันอันนี้ก็เปิดราคาไปแล้วเพราะว่ารถคันนี้ผุเยอะมาก ผุเยอะมากนี่ครับไม่รู้จะ มีอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรก็ต้อง เอ่อเอากลับครับลูกค้าก็ต้องเอากลับ นะครับ รถเบนซ์คันนี้ เป็นรถของอ่า อ่าข้าราชการ นะครับเป็นรถของข้าราชการ เป็นแพทย์หญิงนะครับเป็นแพทย์หญิงแต่ว่ารถคันนี้มันเป็นมรดกของเขานะ เป็นมรดกที่ ส่งต่อมาจากรุ่นพ่อรุ่นปู่นะครับ เขาก็เก็บไว้นะครับผมเขาเก็บไว้ ที่จริงสภาพรถมันก็ไม่ไหวครับแย่ นะครับแต่เขาจะเอามาให้เราบิ้วให้ใหม่ บิ้วให้ใหม่มันไม่รู้จะบิ้วขึ้นหรือเปล่านะ ภายในก็นี่ครับสภาพภายในก็ ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่แล้วล่ะนะครับเพราะว่า คอนโซลคอนโซลหน้าก็ไปหมดแล้วเดี๋ยวจะให้ดู นะครับ คอนโซลหน้าก็ไปหมดแล้วหาอะไรยังไม่ได้เลยครับ เขาบอกว่าเขาจะช่วยหา นะครับ ตอนนี้เจ้าตัวเขาก็อยู่นู่นครับอยู่ที่เชียงใหม่ นี่ แต่ว่าเป็นรถที่แบบเป็นมรดกตกทอดจากรุ่น พ่อมาถึงรุ่นลูกนะครับเขาก็อยากจะเก็บไว้นะครับทำไว้ให้ดูดีดูป้ายทะเบียน หลุดหมดแล้ว นี่ครับนี่ก็จะ เกียร์แต่ง พื้นที่มันเป็นสนิม ต้องเอาออกให้หมดครับไม่งั้นมันพองตัวขึ้นมาอีกที ต้องไล่เกียร์ อันนั้นเป็นผ้าทรายนะครับผ้าทราย ผ้าทราย ส่วนที่เจ้าแฟรงค์ทำอยู่นี่เป็นใบขัด ใบขัด อ่าเหมือน คล้ายๆสกอตไบรท์แต่มันแข็ง มันเป็นแข็งตัวเป็นใบขัดแข็งอ่ะ ถ้าเป็นงานสีเขาจะรู้จัก นะครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายแบบไหนให้ให้ดูนะครับ แต่ตัวที่ช่างกิจทำอยู่นี่จะเป็นผ้าทรายนะครับเป็นผ้าทราย อืม สำหรับคลิปนี้ก็ นำพาพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาชมการทำงานนะครับ ของเราก็ รับทำหมดครับไม่ว่าจะเป็นสีมอเตอร์ไซค์สีรถใหญ่นะครับ ทำ จัดให้หมดนะครับ อ่า อ่า นี่ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม